สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Who บอกให้โลกรู้ว่าคุณคือใคร วันนี้ผมทวนจาก tuan army ก็จะมานำเสนอวงเจ๋งๆดีๆเจ๋งๆดีๆที่จะมีดนตรีที่แปลกๆ
เกิดมาเป็นคนทั้งคนจะคิดเธอจะคิดทำไม
พบกับวงแรกวงที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี วงอาพาร์ตเมนต์คุณป้าครับ เพลงหลายๆเพลงที่มีหลายๆคนที่นำเอาเพลงเข้าไปร้องแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ
หากความรักเกิดในความฝัน เราจงคิดโดยไม่รู้จักกัน
เพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจากอัลบั้มใหม่นะในตอนแรกเนี่ย จะหาฟังกันยากนิดหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างหมิ่นเหม่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนแบนหรือไม่โดนแต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะหาฟังกันได้ตามวิทยุบางคลื่นนะครับเพลงนี้ เพราะมากครับชื่อเพลงโลกระยำครับลองฟังดู
โลกระยำอาจทำให้ช้ำในบางที แต่โลกระยำ อาจทำให้คำได้ทุกที ฉันเคยได้หายใจมากี่ครั้ง ฉันมีเรื่องราวมากมายที่ยัง ไม่เคยฟัง ก็แล้วแต่คุณก็แล้วแต่ใครก็โลกของเราคือโลกของใจโลกจะหมุนไปที่ไหน ก็หรือยัง โลกระยำ อาจทำให้ท้อใจเป็นปี แต่โลกระยำ อาจทำให้รอ ทุกวินาที ฉันเคยได้ร้องเพลงมากี่ครั้ง ฉันเป็นแค่คนคนหนึ่งที่คอย ส่งเสียงดัง ก็แล้วแต่คุณก็แล้วแต่ใครก็โลกของเราคือโลกของใจโลกจะหมุนไปที่ไหน ก็หรือยัง โลกระยำ เอ่ยคำกระซิบ กับสายลม โลกระยำ อาจเป็นแค่คน ทางอารมณ์ ฉันคงไม่ย้อนเวลาหลับไหล แต่ฉันมีเส้นทางมากมายที่ยัง ไม่เคยไป ก็แล้วแต่คุณก็แล้วแต่ใครกันโลกของเราคือโลกของใจโลกจะหมุนไปทางไหน ก็ระยำ โลกระยำ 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 โลกระยำ
ครับเป็นไงบ้างครับกับเพลงโลกระยำของอาพาร์ตเมนต์คุณป้านะครับน่าสนใจทั้งเนื้อหาแล้วก็มิวสิกวิดีโอนะครับสวยมากๆสามารถติดตามได้ตามคลื่นวิทยุ หลายๆคลื่นนะครับในตอนนี้แล้วก็ถ้าหาไม่เจอยังไงก็เข้าไปในที่เว็บไซต์ของพวกเขานะครับ bangkoklovestory.com ต่อไปเป็นอีกวงหนึ่งนะครับที่ได้ร่วมกับพวกเราร่วมกันเดินทางไป เล่นที่ Big Mountain นะครับวงนี้ชื่อวง uncoverz นะครับ
ไม่มีเธอแล้วที่คอยเข้าใจ
วงนี้เนี่ยแฟนของวง Big Ass หรือ Body Slam น่าจะชอบกันได้ไม่ยากครับเพลงนี้ ค่อนข้างจะฟังง่ายคือเป็นแนวทางร็อกแบบไทยๆที่มีความหนักแน่นขึ้นมาเพลงนี้ทางวงเน้นว่านางเอกมิวสิกวิดีโอน่ารักมากยังไงก็ลองดูกันนะครับชื่อเพลงเวลากับความทรงจำ
แล้วชีวิตก็ไม่เหลือใคร ตั้งแต่วันที่เราจากกันแสนไกล ก็ไม่เหลือแม้ความฝัน และชีวิตที่เคยมีวันสวยงาม สิ่งนี้มันจบลงแล้วรักของเราการจากลา ด้วยน้ำตา เป็นเวลาแห่งความทรงจำวันที่เราได้รักกั จะจำไปแสนนานจากนี้ไป นานแค่ไหน จะขอมีเธอในหัวใจ คำว่ารักจะมีไว้ ให้เธอ แม้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมในเมื่อมันไม่มีเธอแล้วที่คอยเข้าใจ คำว่ารักเคยมีความหมายสุดท้ายมีเพียงเงาเก็บความเหงาใจ วันนี้มันจบลงแล้วไม่เหลือใคร การจากลา ด้วยน้ำตา เป็นเวลาแห่งความทรงจำวันที่เราได้รักกันจะจำไปแสนนานจากนี้ไป นานแค่ไหน จะขอมีเธอในหัวใจ คำว่ารักจะมีไว้ ให้เธอ อยากให้รู้ว่ายังรักเสมอ ทั้งชีวิตฉันจะรักหมดชีวิตฉันจะรัก การจากลาด้วยน้ำตา เป็นเวลาแห่งความทรงจำวันที่เราได้รักกันจะจำไปแสนนานจากนี้ไป นานแค่ไหน จะขอมีเธอในหัวใจ คำว่ารักจะมีไว้ ให้เธอ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักเสมอ ทั้งชีวิตฉันจะรักหมดชีวิตฉันจะรัก เพียงเธอ เพียงเธอ